สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังโมเบลนะ สวัสดีพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านที่รับชมบ้านโมเบล วันนี้ก็มานะครับ กราบขอบพระคุณนะครับ แม่ๆ FC ทั้งสี่ท่านที่ร่วมสมทบทุนนะครับ วันนี้ก็สับปะรดนะครับมาถึงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ เมื่อวานแล้วนะครับ แม่ๆ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ มีนะครับแม่กุ้งนะครับ แม่กุ้งนะครับ 250 คะแนน แม่แนนนะครับ 100 คะแนน แล้วก็นะครับแม่ FC จากบ้านน้องน้ำมนต์ 300 คะแนน แล้วก็แม่นะครับ แล้วก็แม่เจนอีกหนึ่งครับ 1,350 คะแนน ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ แม่ๆ ทั้งสี่ท่านที่เมตตานะครับ ให้กับโมเบลนะครับ ได้ทานนะครับ ต้นสับปะรดนะครับ หวานๆ นะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญสาธุบุญกับแม่ๆ ทั้งสี่ท่านที่ร่วมสมทบทุนนะครับ ต้นสับปะรดให้บ้านพังโมเบลได้นะครับ ทานต้นสับปะรดหวานๆ นะครับ ขออนุโมทนาบุญสาธุบุญนะครับ กับนะครับแม่ๆ ทั้งสี่ท่านก็ขอนะครับ ขอให้ร่ำรวยนะครับ เงินทอง คิดเงินขอได้เงินนะครับ คิดทองก็ขอได้ทองนะครับ ทำธุรกิจการงาน ทำธุรกิจการเงินก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ นะครับ ในหน้าที่การงานเด้อนะครับ แม่ๆ เอากินเลยโมเบลกินเลย ขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ โมเบลได้ทานแล้วนะครับ ต้นสับปะรด ได้ทานอร่อยๆ แล้วนะครับ นี่แม่ๆ ยำจุบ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  ทางนู้น อันนี้ก็เอามาเรียงไว้นะครับ นี่แม่ๆ เอามาเรียงไว้ เรียงตั้งแถวไว้นะครับ เผื่อจะได้กินนะครับ ได้นานๆ นะครับแม่ๆ เพราะว่าตรงนี้มันแดดนะครับ ตรงนี้ เวลาตอนบ่ายมาตอนเช้ามามันแดดนะครับแม่ๆ ตอนเช้า นี่นะครับ สับปะรดสวยๆ นะครับ สับปะรดจากชัยภูมิ แต่ว่าถูกฝนนะครับ นี่แม่ๆ ถูกฝน ถูกฝนนะครับ สับปะรด สับปะรดฝนตก สับปะรดฝนห่ำ ก็ขออนุโมทนาบุญสาธุบุญนะครับ กับแม่ๆ นะครับ สำหรับนะครับ 2,000 คะแนนนะครับ ที่เมตตาให้บ้านโมเบลนะครับ ได้ทานสับปะรดหวานๆ นะครับ แซ่บบ่โมเบล แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่นี่ แซ่บบ่ แซ่บบ่ <laughs> ขอเสียงแซ่บๆ หน่อยเด้อ แซ่บบ่ เออ ครับ ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ